ชายนันทวัฒน์จันทง เด็กชายสุรดิตจันหอม และเด็กชายอนุชิตบุญรุ่งค่ะ
โอ้ยนึกว่าขวัญแก้วบุญลุ่งเนี่ย
ขวัญแก้วอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
นี่เป็นทีมที่ 4 นะครับท่านผู้ชมครับทองกวาวไฟอิงวันนะครับจากศรีสะเกษทีมพี่ทีมน้องกับหนองเม็กเหมือนกันนะ
กรรมการพร้อมนักบินพร้อม 1 2
ครับ
ครับแต่คนละโรงเรียน
ซึ่งโรงเรียนนี้นะครับผมอยากจะเรียนพี่อนุมัตินะครับประชาสัมพันธ์แบบอยากจะประชาสัมพันธ์มากๆตรงที่ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ผลิตรีโมทคอนโทรลนะครับ
30รวม 30
อ้าวเหรอ
ตอนนี้สมาคมเนี่ยได้สอนและถ่ายทอดวิชาสิ่งเหล่านี้ให้กับโรงเรียนไปแล้วสมาคมเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ทำแล้วตอนนี้
อีกหน่อยสมาคมต้องไปซื้อจากโรงเรียนบ้าน
เราให้โรงเรียนเป็นผู้ทำ
30
ทองกวาวมาใช้แล้ว
ใช่ครับก็คือตอนนี้เนี่ย
20 รวม 50คะแนน
รีโมทคอนโทรลที่สมาคมใช้อยู่และให้กับโรงเรียนทั่วประเทศใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ยเราได้สั่งจากโรงเรียนบ้านทองกวาวนี่เองนะครับ
30
ดีครับ
20รวม 50 คะแนน
คือหลายๆโรงเรียนนั้นเขาตั้งเป้าด้วยนะคุณมาประพรจะทำให้เป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลเขา
ซึ่งหลายบางครั้งเนี่ยความเข้าใจผิดที่สมาคมใครเข้าใจผิดว่าสมาคมทำการค้าเนี่ย
30 20 รวม 50 คะแนน
จริงๆแล้วอยากให้มาศึกษากับเราสักนิดหนึ่งนะครับว่าเราสอนอาชีพเพื่อให้เกิดโอท็อปในโรงเรียนเพื่อให้มีทุนเข้าไปสู่โรงเรียนและให้เด็กมีทุนการศึกษาต่อไป
ดีค่ะ เป็นเหมือนครบวงจรเลยนะคะน้องๆ
30
ครับ
ก็ผลิตเครื่องบินได้เอง แล้วก็อุปกรณ์ก็ผลิตได้เองโดยไม่ต้องไปซื้อหา
20 รวม 50 คะแนน
ใช่ครับ เยี่ยมครับสังเกตลำนี้ปีกจะไม่เหมือนกับทีมก่อนหน้านี้นะครับ
30
ถึงกับที่พี่อนุมัติถามว่าปีกไหนบินดีที่สุดตอนนี้ตอบไม่ได้แล้วครับเพราะว่าฝีมือเด็กเป็นนักบินเต็มตัวแล้วครับ
20 รวม 50 คะแนน
อืม
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ารูปร่างของปีกนี่คือไม่สำคัญเท่ากับฝีมือการบินหรือเปล่าคะอาจารย์
เรียกว่าประสบการณ์ครับแล้วรูป
30
ค่ะ
ร่างของปีกจะสำคัญก็ต่อเมื่อเป็นนักบินฝึกใหม่
20 รวม 50 คะแนน
อืมค่ะ
แต่หนูน้อยจ้าวเวหาได้มีอายุครบ3 ขวบแล้วนะครับประสบการณ์ของเด็กฝีไม้ลายมือเกิดการพัฒนาขึ้นมาบางคนคุยกับเราว่า
ค่ะ
30
ทำไมไม่ให้เด็กบินเครื่องบินแพงๆราคาแพงๆดีๆเลย
20 รวม 50 คะแนน
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านั้นคือสอนให้เด็กซื้อแต่สมาคมเราสอนให้เด็กรู้จักที่จะสร้างที่จะทำเอง
อืม
30
อืม
นะครับ
คือมันต่างกันนิดเดียวเนี่ยแต่ผลที่ได้มันต่างกันเยอะ
20 รวม 50 คะแนน
ค่ะ
นะครับ
เรา
คือการซื้อกับการทำเอง นะครับดูเหมือนไม่ต่างกันเยอะแต่ผลที่นักเรียนได้รับนี่มันต่างกันเยอะ
30 20 รวม 50
ครับใช่
นะครับไปซื้อมาเนี่ยบินตกหรือความสำคัญหรือการมองเห็นค่าสำคัญของเครื่องบินนั้นไม่ค่อยมี
คะแนน
ครับ
อืม
แต่พอทำเองรู้สึกหวงแหนรู้สึกเสียดายไง
ครับ
30
ใช่
แล้วพอ เสียนิดเสียหน่อยสามารถที่จะซ่อมได้เองได้ด้วย
20 รวม 50 คะแนน
ค่ะ
โอ้ฝีไม้ลายมือในการบินใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ครับ บินแล้วเนียนตาใช้ได้
หมดเวลาครับ
อีกนิดเดียว
เลยครับ
อืม
ครับ
แต่ดูแล้วนี่แต้มน่าจะดีกว่าหนองเม็กไฟอิงวันนะ
ก็
น่าจะดีกว่า
ครับอันนี้เป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกันเลยนะครับ
ครับ มาจากศรีสะเกษเหมือนกันพะเยา2ศรีสะเกษ2
อันนี้ก็เป็นภาพเกาะกลางกวานนะครับ หน้าหนาวนี่น่ามาเที่ยวกันนะครับ
ค่ะ
เรียกว่า
ที่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์และคุณอนุมัติบอกนะคะ ว่าบินแล้วเนียนตาแล้วก็เนียนตาจริงๆค่ะเพราะว่าได้ไปถึง
อ้าว
530 คะแนนค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมครับ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา
คราวนี้ทองกวาวไฟอิงคลับหรือว่าไฟอิงวันเนี่ยรอลุ้นลูกพญาลิไทยทีมต่อไปที่คุณปภพรจะแนะนำอย่างเดียวครับเขากดดันด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ทีมสุดท้ายเพราะตอนนี้สูงสุดนี่530แล้ว
ใช่ครับ
ถ้วยพระราชทานจะอยู่ที่โรงเรียนไหนตอนนี้
ค่อนข้างสูง ค่ะ
2 โรงเรียนเท่า
นั่นแหละครับ